ถัดมาข้อที่สิบเอ็ด โจทย์เขาบอกว่าให้ n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ โจทย์เขาถามว่าแล้ว n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือหาค่าของ n ใบ้ให้นิดหนึ่ง ข้อนี้เนี่ยเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงเข้ามาช่วย เห็นไหม แจกแจงโดยการดึงตัวร่วมออกมา อะไรที่มันเหมือนกันเนี่ยเราดึงออกมาได้ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาทำแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้แล้ว n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยข้อนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็คือเราต้องใช้สมบัติการดึงตัวร่วมใช้การดึงตัวร่วมเนี่ยนำมาช่วยในการทำโจทย์ข้อนี้ อย่างเนี่ยเราดูจากอันแรกเลยนะ สองพันสิบ คูณ สองพันเก้า ลบ สองพันเก้า คูณ สองพันแปด อะไรมันเหมือนกัน สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือ สองพันเก้า ใช่ไหม วงเล็บนี้ก็มี สองพันเก้า วงเล็บนี้ก็มี สองพันเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดึง สองพันเก้า เนี่ยออกมาข้างนอกได้เลย จะได้เป็น สองพันเก้า คูณกับในวงเล็บนะจะได้เป็น สองพันสิบ เห็นไหม ลบกับ สองพันแปด เห็นไหม อ่ะโอเค อะไรเหมือนกันเราดึงออกมาข้างนอก บวกกับทีนี้เรามาดูถัดมานะ ในวงเล็บถัดมา มันมีอะไรอ่ะ มันมีอะไรที่เหมือนกัน มี สองพันเจ็ด เหมือนกันใช่ไหม สองพันแปด คูณ สองพันเจ็ด ลบกับ สองพันเจ็ด คูณ สองพันหก มันมี สองพันเจ็ด เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันมีเหมือนกันเนี่ย เราดึง สองพันเจ็ด ออกมาข้างนอกได้ บวกกับ สองพันเจ็ด คูณกับในวงเล็บจะได้เป็น สองพันแปด ลบกับ สองพันหก อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในก้อนถัดมา บวกกับ ทีนี้ในก้อนถัดมาเนี่ย มันมีอะไรที่มันเหมือนกันไหม สองพันหก คูณ สองพันห้า ลบ สองพันห้า คูณ สองพันสี่ เนี่ย สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือ สองพันห้า อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเราก็ดึง สองพันห้า ออกมาข้างนอกวงเล็บ บวกกับ สองพันห้า คูณกับในวงเล็บเนี่ย ในวงเล็บจะมีค่าเท่ากับ สองพันหก ลบกับ สองพันสี่ นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูต่อ ทีนี้เราก็คิดเลขตามปกติเลย เรามาดูในก้อนแรกเลยนะ สองพันเก้า อ่ะ สองพันเก้า เราก็เขียน สองพันเก้า ทีนี้ในวงเล็บเนี่ยมันลบกันได้ สอง คูณ สอง บวกกับถัดมา สองพันเจ็ด อ่ะ สองพันเจ็ด นะ คูณกับในวงเล็บ สองพันแปด ลบ สองพันหก ก็จะได้เป็น สอง บวกกับถัดมาเป็น สองพันห้า ในวงเล็บก็คือ สองพันหก ลบ สองพันสี่ ก็มีค่าเท่ากับสอง แล้วก็คูณสองไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดมาได้เป็นสเต็ปนี้แล้ว ถัดมาเนี่ย เราสังเกตอะไรเหมือนกันไหมครับ อ่าเราสังเกตที่มันเหมือนกันก็คือเลขสอง ทุกๆก้อนเนี่ยที่มันบวกกันเนี่ยมันมี มันมีเลขสองหมดเลยใช่ไหมนี่ไง มันมีเลขสองหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดึงตัวร่วมสองออกมาคูณข้างนอก จะได้เป็นสอง คูณกับทีนี้ในวงเล็บเนี่ยจะได้เป็น สองพันเก้า บวกกับ สองพันเจ็ด แล้วก็บวกกับ สองพันห้า อ่ะโอเค จะมีค่าเท่ากับสองคูณกับ ทีนี้เราก็คิดในวงเล็บมาเลย สองพันเก้า บวก สองพันเจ็ด บวก สองพันห้า มันก็จะมีค่าเท่ากับ หกพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ หกพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็นำสองคูณกับ หกพันยี่สิบเอ็ด เลย สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สิบสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ตอบตรงนี้ได้เลย หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสอง อ่ะโอเค เดี๋ยวขอสรุปตอบข้างๆนะครับ ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสอง ก็คือค่าของ n นั่นเอง นะครับ อ่ะ โอเค เชิญจดได้เลยครับ